เจ๋งเลย Whoscall เปิดฟีเจอร์ใหม่ Scam Alert อัปเดตข่าวสารภัยคนโกงแบบ Real Time นะ ใครโกงใครอะไรไว้แล้วแจ้งเข้ามานะ ขึ้นแบบฟีดแบบ Real Time ทันทีทันใดนะผม ช่วยทำให้เรานะ ไม่พลาดที่จะแบบตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพนะครับผม และคลิปนี้ Presented by AOBmobile มาบุญครองนะครับ เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านก็คงจะรู้จักแอป Whoscall นะครับผม จะเป็นแอปประมาณว่าถ้ามีใครโทรเข้ามาที่มือถือของเราเนี่ย ไอแอป Whoscall เนี่ยมันก็จะแสดงผลบนหน้าจอนะว่าไอเบอร์เนี่ยเป็นเบอร์มิจฉาชีพหรือว่าเป็นแบบมีเกี่ยวพันอย่างไรกับกลุ่มมิจฉาชีพอะไรยังไงนะครับผม ถ้าเป็นปกติก็จะไม่ขึ้นอะไรนะผม แต่ว่าถ้าเป็นเบอร์ที่แบบมีการแจ้งเตือนว่าเป็นเบอร์เตือนภัย เสี่ยงที่จะเป็นแบบไม่ปลอดภัยเนี่ยมันก็จะขึ้นโชว์ขึ้นมาเลยนะครับผมทำให้เราได้รู้นะว่าสายเนี้ยมันมาไม้ไหนมันจริงใจมีความปลอดภัยอะไรยังไงนะ ซึ่งเรียกได้ว่าก็มีประโยชน์เป็นอย่างมากนะครับผมถ้าใครที่ใช้ตัวนี้อยู่นะ แล้วก็ล่าสุดนะเขาได้เปิดตัวฟีเจอร์ใหม่นะ Scam Alert นะครับผม ซึ่งเป็นตัวฟีเจอร์ที่สามารถที่จะอัปเดตแบบว่าข่าวสารเกี่ยวกับการโกงภัยโกงต่างๆ ใครโกงอะไรที่ไหนนะ มันจะขึ้นหน้าฟีดแบบรวดเร็วทันใจเลยนะผมขึ้นทันทีนะ มันก็จะมีประโยชน์มากๆนะสำหรับคนที่ไม่ชอบดูทีวีนะผมไม่ชอบฟังข่าว ไม่ชอบฟังวิทยุอะไรแบบนี้นะผมเพราะว่าทุกวันนี้คนก็ชอบเล่นมือถือนะอยู่กับมือถือเกือบจะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะผมฉะนั้นเนี่ยถ้ามีตัว Whoscall Feature เนี่ย Scam Alert เนี่ยเราก็ จะสามารถเนี่ยรู้เท่าทันนะผมข่าวสารข่าวการโกงกันข่าวเกี่ยวกับมิจฉาชีพได้แบบรวดเร็วนะ วิธีการใช้งานฟีเจอร์นี้ก็เข้าไปที่แอป Whoscall นะผมแล้วก็เข้าไปที่ตัวเลือกการป้องกันนะผมหรือว่า protection นะ เข้าไปที่ Scam Alert นะครับผมเตือนภัยกลโกงที่อยู่มุมบนขวานะครับผมแล้วก็เข้าไปที่ตัวเตือนภัยกลโกงแบบเรียลไทม์นะผมกดเปิดนะ เพียงเท่านี้นะครับผมมือถือเราก็จะเป็นมือถือที่รับการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับภัยคนโกงนะครับผมภัยมิจฉาชีพเรียบร้อยนะครับผมและถ้าเพื่อนๆเอาไปใช้งานแล้วมีคอมเมนต์หรือ feedback ยังไงนะ มีข้อดีข้อเสียยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ